ขออนุญาตนำเรียนท่านรอง เหตุการณ์จริงนะคะ ในเรื่องของการทำงานในลักษณะของการเปิดฝึกอบรม โดยเก็บเงินบำรุงค่ะ วันนี้เรามีการรับ จ่ายค่าลงทะเบียนของเงินบำรุงนะคะ อยู่สองคอร์สด้วยกัน หนึ่งหลักสูตรก็เป็นหลักสูตรที่เป็นสำหรับ สามสิบชั่วโมงสำหรับโครงการที่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ อันนี้ก็คือก็สมทบ แต่นิดนึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับอีกหลักสูตรหนึ่งที่เป็นที่สนใจของประชาชนมากๆเลย เราจะต้องคาดการณ์ไว้ก่อนว่าหลักสูตรนี้ต้องเกิน สิบห้า คน เนื่องจากว่า ได้ถูกท้วงติงจากสตง.เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วว่าหากเปิด ลงทะเบียนแล้วเปิดประมาณ สาม สี่ ห้า คน ไม่ถึง สิบ คนนั้น ไม่ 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 สตง.เขาเห็นว่าไม่ควรทำอย่างนั้น เราก็เลยจำเป็นจะต้องหาหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรที่ประชาชนทั่วไปสนใจแล้วเกิน สิบห้า คนค่ะ วันนี้ น้องกบ น้องกบฝึกอบรมอะไรคะ วันนี้เก็บค่าลงทะเบียนของหลักสูตรอะไรคะ
อ่ายกระดับ หลักสูตรการทำเครื่องดื่มสำหรับร้านกาแฟค่ะ หลักสูตร สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ตอนนั้นรับประกาศสองเออ หนึ่งห้อง แต่พอดียอดสมัครค่ะ
หนึ่งห้องเท่านั้นค่ะ
ยอดสมัครเกินหนึ่งห้องก็คือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คน แต่ยอดสมัครเข้ามา แปดสิบเจ็ด คนนะคะ
ยอดสมัครเกินก็จะบอกน้องว่าห้ามปฏิเสธนะ อย่าบอกว่าเต็ม ก็คือก็ต้องเพิ่มห้องไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเป้าหมายของเราก็คือให้บริการประชาชนทุกคนที่มีความประสงค์จะเข้าฝึกอบรม แต่เนื่องจากงบประมาณของเราได้ มีจำกัด แล้วก็เป้าหมายแค่ สองร้อยหกสิบ คน ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะคะ แต่เราหยุดที่จะทำงานไม่ได้ ดังนั้นก็มีประชาชน เขาสมัครใจนะคะ ที่จะสมทบเงินเพื่อที่จะได้เข้าฝึกอบรม ขณะนี้มีจากรุ่นแรกนะคะ ขึ้นไปก็ เจ็ดสิบแปดสิบ คนก็เปิดอยู่ สี่ห้องแล้วนะคะ
ครบหมดแล้ว
วิธีการเก็บค่าลงทะเบียนทำยังไงคะ นี่คะ ตอนนี้การเงินนั่งอยู่ด้วย คือเจ้าของเรื่องนะคะ ก็คือผู้ประสานงานการฝึกอบรมกับน้องการเงินจะต้องอยู่ด้วยกัน เนื่องจากว่าการเงินภาระงานเขาเยอะมาก เขาจะไม่มีเวลาในการที่จะมารับลงทะเบียน ดังนั้นผู้ที่จะต้องมาทำหน้าที่ลงทะเบียนและประสานงานกับการเงินแทนผู้ที่ เข้าฝึกอบรมซึ่งอยู่ต่างๆ
ที่โทรแล้วตอนนี้ของรหัส มาต่อ
นะคะ อยู่ไกลไม่สะดวกนั้น เราจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้นะคะ น้องน้องผู้ประสานงานอย่างน้องกบแล้วก็ครูแอนครูแอนอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ทีนี้เนื่องจากการเงินมีภาระหน้าที่มากเพราะอะไร เนื่องจากว่ารอตั้งเบิกอยู่เยอะเลยนะคะ ใช่ไหมคะ การเงิน
ใช่ค่ะอันนี้แฟ้มเบิกค่ะ
แฟ้มเบิกซึ่งยังต้องเร่งทำและภาระของการเงินของสถาบันก็คือต้องดู
รอ
เอกสารทุกอย่างของ Wellness ด้วยนะคะ น้องๆมีมีงานในแต่ละวันเยอะมาก ในส่วนของคอร์สนี้คอร์สอะไรคะครูแอน
เอ่อการประกอบอาหารไทยประยุกต์ค่ะ เป็นโครงการเป้าของเอ่อท่องเที่ยว
อืม
ค่ะ ซึ่งเอ่อเรารับอยู่ที่ ยี่สิบห้า คน แต่ว่าตอนนี้มีคนสมัครเข้ามา เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดคนค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการคัดเลือกค่ะ ดูคุณสมบัติด้วย ดูความตั้งใจด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเก็บเงินแค่เพียง ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทใช่ค่ะ
สำหรับโครงการที่เป็นเป้าหมายใช้งบประมาณของของของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ติดต่อเข้ามานะคะ
ก็เก็บค่ะ เก็บประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทในแต่ละคอร์ส
นะคะ
แม้แต่กลุ่มเป้าหมายเฉพาะก็ตามนะคะ ก็เก็บนะคะ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ซึ่งก็จะมีคนที่ตั้งใจ มาเรียนทุกวันไม่มีขาดเลยนะคะ พอถึงเวลามาเปิดฝึกนี้ก็คือคนเต็มแน่นอนนะคะ ส่วนเกินมานี้นะคะ เราก็จะทำความเข้าใจเป็นความต้องการเพิ่มเติม เราก็จะเปิดฝึกอบรมโดย ผู้ที่สามารถรับผิดชอบค่าใช้จ่ายได้ ก็จะสมัครเข้ามาฝึกอบรมในลักษณะของการเก็บค่าลงทะเบียนต่อไปนะคะ เพราะว่ามีตั้ง เจ็ดสิบ กว่าคน และอีกคอร์สหนึ่งที่มีความต้องการมากเลยก็คืออาหารไทย เก้าสิบ ชั่วโมงใช่ไหม อาหารไทย เก้าสิบ
ใช่ค่ะ
ชั่วโมง กบ กบดู ดูอยู่ไหม
ค่ะอ่าเป็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งค่ะแต่ว่าเรารับ
ลงทะเบียนเรียบร้อยยี่สิบรายเต็ม
ลงทะเบียนเรียบเนาะค่ะเพราะว่ามีคนรับสมัคร ยี่สิบ คนแต่มีคนสมัครประมาณ สามสิบ กว่าคนค่ะและตอนนี้เราก็รับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็คือ
ค่ะ
ได้ สามสิบ คนคือ ยี่สิบ คนเป็นตัวจริงก็รับลงทะเบียนอีกเจ็ด
มีสำรองด้วย
คนก็สำรองค่ะ
บางคอร์สนี่เราต้องคัดค่ะ เนื่องจากว่าเกิน เกิน เกินห้อง เกินจำนวน
เกินจำนวนค่ะเพราะว่า
เกินยี่สิบห้าคนก็ต้องคัดเลือกแล้วสอบ
อ่า
ก็จ่ายเงินแล้วก็ต้องสัมภาษณ์ด้วย
เพราะเป็น
ว่าเขามีความจำเป็นแค่ไหน
คอร์สที่ใช้เวลานานค่ะระยะเวลาสิบ
อืม คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ประชาชนสนใจมากคือ
เก้าสิบชั่วโมง
เก้าสิบ ชั่วโมงนะคะ แล้วเข้าสู่กระบวนการทดสอบไหมกบ
อ๋อของสหกรณ์
ทดสอบ ทดสอบมาตรฐาน มาตรฐานอาหารไทยไหม เก้าสิบ
ค่ะ
ชั่วโมง
หลังจากที่เอ่อจบแล้วอะค่ะ ก็จะมีการเอ่อเข้าสู่ระบบการทดสอบมาตรฐานด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นำเรียนท่านเพื่อทราบสถานการณ์จริงนะคะ ว่าเราดำเนินการในส่วนของการเก็บค่าเงินบำรุงมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตั้งแต่ มีการ ถูกกำหนดให้จังหวัดเชียงใหม่ได้ต้องมี Production Income Unit เนื่องจาก เรื่องของการที่จะต้องอมี มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ต้องคิดถึงต้นทุนในการทำงานด้วยให้ให้เป็นด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านอันนี้ก็คือสถานการณ์ซึ่งขณะนี้เรากำลังเก็บเงินบำรุงอยู่แต่จำเนื่องจากระเบียบนะคะ ซึ่งทำให้ เราจะต้อง ทำงานให้รัดกุม ดังนั้นเราจะต้องทราบว่าผู้ที่จ่ายเงินซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นใครโดยผู้แทนของเรานะคะครูแอนกับ น้องกบนะคะจะต้องเป็นผู้ประสานให้กับการเงิน แล้วก็ทำหน้าที่จ่ายเงินให้กับทาง ผู้เข้าฝึกอบรมนะคะผู้เข้าฝึกอบรมไม่สามารถชำระเงินเองได้ ในลักษณะที่ เมื่อเหมือนเมื่อคราวที่แล้วอันนั้น ที่ที่เรียนสปาแล้วก็ผู้ที่อยู่กรุงเทพหรือทุกต่างจังหวัดจ่ายเงินเข้ามาโดยตรงเข้ามาอยู่ในส่วนของบัญชีของ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเชียงใหม่โดยตรงนั้นอันนั้นสตงแจ้งแล้วนะคะว่าผิด ระเบียบค่ะท่าน